อ่าเบิ่งอาการเนาะแล้วก็มี
บ่
เอฟ ซี คอมเมนต์กันเข้ามาหลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
คำว่าพี่ใด
บ่จิตเอ้ยว่าซั่นเนาะอ่า
คำว่าผล
อ่าเราบัดเป็นคนในนั้นในนี่ได้เนาะหาติดหือติดยาเนาะอ่าเงินคำกำแก้วที่เจ้าให้ไปเนาะ อ่าเงินผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นให้ไป
กินก่อนบ่จิตเลย
มาเด้อมาเด้อ
อ่า
มาเด้อบ่จิต
โดยโดยโดย
มา เอฟ ซี นำกัน
<laughs> แม่น อ่าเราเอาไปเฮ็ดเนี่ยมันบ่ดีว่าซั่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย เอาเนาะทางบ่จิตเองนี่ก็บ่อยากให้มันเป็นเนาะ อ่าแต่ว่ามันเป็นไปแล้ว แต่ว่าจุดประสงค์ของทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็คือบ่จิตเว้าบ่จิตว่าหั่นแหละ อ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นมีจิตใจ อ่าอยากช่วยเหลือคนน้อยตอนนั้นน่ะนะพี่น้องเอ้ยและก็ ช่วยเหลือปิ่นปัวเนาะอ่าว่าแล้วก็เพิ่นก็
ไปว่านว่าน
อยากช่วยเนาะอ่า ครอบครัวหรือว่าคนคนหนึ่งที่ว่ากำลัง
คือกินทั้งทางวายพวก
พ้อสถานการณ์แบบนั้นแหละแต่บ่คิดว่า มันสิเป็นจังซี่เนาะอ่าและก็บ่มีผู้ใดคิด อ่าพ้อว่ามันสิเป็นจังซี่นะ กินข้าวปลาข้าวลงเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ได้ <laughs> เอากราบทักทายสบายดีเด้อกราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน พบพ้อกับบ่จิตคือเก่าอีกเช่นเคยพี่น้องเอ้ย
ว่าคันทางจะเจอ
มื้อนี้เดินทางขึ้นมาเมืองชนบุรีเนาะ
ดูดแห้ง
ถือว่าพี่แหละแถวเขตบ้านของทาง น้องเอาเบยเนาะ จุดประสงค์มามื้อนี้เนาะพี่น้องเอ้ยก็สิมาอัปเดตเนาะอ่ามาหาทางเอื้อยใบเพิ่นนั่นแหละ อ่าถือว่าจากที่เบิ่งคลิป อ่าอยู่ในช่องของทางไอพอนเพิ่นนี่ก็ถือว่าโอ้หลายเรื่องหลายราวที่ว่าเกิดขึ้น
แดงเป็นกุ้ม
มื้อนี้เองอ่าบ่จิตเองก็เลยว่าเอ้าสิมา
ตารถ รถเดียว
อ่าหาเพิ่น
อืม
เนาะ อ่าเบิ่งอาการเนาะแล้วก็มี
บ่
เอฟ ซี คอมเมนต์กันเข้ามาหลายหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
คำว่าพี่ใด
บ่จิตเอ้ยว่าซั่นเนาะอ่า
คำว่าผล
อ่าเราบัดเป็นคนในนั้นในนี่ได้เนาะหาติดหือติดยาเนาะอ่าเงินคำกำแก้วที่เจ้าให้ไปเนาะ อ่าเงินผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นให้ไป
กินก่อนบ่จิตเลย
มาเด้อมาเด้อ
อ่า
มาเด้อบ่จิต
โดยโดยโดย
มา เอฟ ซี นำกัน
<laughs> แม่น อ่าเราเอาไปเฮ็ดเนี่ยมันบ่ดีว่าซั่นหั้นนะพี่น้องเอ้ย เอาเนาะทางบ่จิตเองนี่ก็บ่อยากให้มันเป็นเนาะ อ่าแต่ว่ามันเป็นไปแล้ว แต่ว่าจุดประสงค์ของทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นก็คือบ่จิตเว้าบ่จิตว่าหั่นแหละ อ่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นมีจิตใจ อ่าอยากช่วยเหลือคนน้อยตอนนั้นนะนะพี่น้องเอ้ยแล้วก็ ช่วยเหลือปิ่นปัวเนาะอ่าว่าแล้วก็เพิ่นก็ อยากช่วยเนาะอ่า ครอบครัวหรือว่าคนคนหนึ่งที่ว่ากำลังพ้อสถานการณ์แบบนั้นแหละแต่บ่คิดว่า มันสิเป็นจังซี่เนาะอ่าแล้วก็บ่มีผู้ใดคิด อ่าพ้อว่ามันสิเป็นจังซี่หั้นนะพี่น้องเอ้ย ไปซะเนาะอ่าบ่พ้อเว้าหยังได้พี่น้องเอ้ย ไปฮอดพุ่นก่อนเดี๋ยวสิอธิบายคักๆให้กับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชม อ่าเพราะว่าปัจจุบันนี้ปัจยันบ่ทันนาทีมงานแน่ อ่ากินข้าวยันเพิ่นกินเบิดพี่น้องเอ้ยก็เชื่อว่า <laughs> กำลังอ่าพยายามเว้านิ่งเด้พี่น้องเอ้ยที่แท้ใจนี่วุบวุบวุบอย่าพากินเบิดปะเด้อว่าซั่นหั่นนะ
ไปแล้วไปแล้ว
แล้วแล้ว
<laughs> โอ้ยเนาะอืม
เดี๋ยวเจียวแล้วเดี๋ยวเจียว
หั่นนะเนาะ อ่าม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 าพี่น้องเอ้ย ให้มาสี่คนเด้อพี่น้องเด้อมานี่ก็ได้เอาสบายด
ไปเด้อ
ีสบายดี
ข้าวกินข้าว
อ่าทุกทุกท่าน
เนาะถามกันเด้อพี่น้องเด้อเนาะ
กินข้าวบ่ล้างมือสิแคบสิบ่นี่
แห้งแซ่บ
มันแห้งแคบดิ บ่หยอกดอกพี่น้องเอ้ยล้างมาแล้วเนาะ
เนาะ
อืม
สิไปแล้วกันมาเถื่อมาเถื่อแล้วมัน
น่ะ ฮ่าเด้อบ้านหนึ่งตัวเปอร์เซ็นต์สิไปนะ
ใช้จำเอามาอีก
แล้วก็ไม่กินอ่ะ
เนาะนี่เด้นี่นี่นี่มันจะงามนี่เด้เนาะ
หาจำเอามือยังก็
มือไว้เนาะ
อืม
ไม่ยากหรอกมาคิดนะ
หมดเลย
มือไว้แล้วก็ซื้องับเขาลงพื้น
โอ้แม่นนี่ดิ อ่ะงั้นมางั้นมาได้ได้ได้มาอ่ะถึงนี่ที่งับเข้ามาอีกจุดจัดเอ
พูดว่า
อ
อะไรยังบ่จักคือบ้านจุดชุม
เออ
บ้านชุมบ่
จุดชุมเนาะ
จุดชุม
ปิ้งหมูพี่น้องเอ้ยเนาะขายหมูมากินมาซื้อปิ้งหมูว่าจะติก็ได้
เอาบ่ห้าหมูบ่กินหมูไว้หรอ
อ๋อจะว่า
เนาะ
แม่นบ่
เท่านั้นพุ่นเนาะ
กินเจียวได้หมดเนาะ
เพราะเป็นจังอย่างห้างเจียวทองคุกเจ้าเนาะ
อืม พ่อค้าขายหมูมากินหมูแล้วกินเจียว
ไม่ได้กินแจ่วดิ
บ่รัดอันนี้โดดนะพี่น้องเนาะ
เราว่าจะกินข้าวแซ่บดิ
แม่ อืมเนาะ
ยำแดงหมูมีว่ามันคำป้อมยำแดงยำนี่บัวมันคำป้อม
ไปเบิ่ง
ช่วยน้ำไม่ไหน
บ่
ไม่ใช่ปะ
ไม่ได้ไม่เยอะหรอก
อืม
มีบ่
เดี๋ยวยำแยกบ่มันเป็น
พุ่นช่วงยาม
อ๋อพี่ยำยำยำเด้งบ่
นั่นพุ่นยามแลง
พวกขามป้อมไหม
ป้อมนะ
อืม
ธรรมชาติเลยนี่พี่น้องเนาะ
ธรรมชาติ
เทิงอยู่ได้คือขามป้อม
อืม เอาตัวจากเลยเลย
มันก็แม่นนะ
เนาะ
เออหลายแล้วเอาขามป้อมแต่เนาะ แม่นว่าจริงนะ
อืม
หากแต่ว่าบ่มีหมัก
เออ
บ่แม่นยามมันบ่
มี มีแต่ต้นมันเลยสิ
ไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ว่าสิเป็นจังไดเนาะ
น่าจะเป็นช่วงแรกเนาะ มีแต่ก่อนเนาะ
น่าจะแม่น
นะช่วงแรก
ช่วงยามเกี่ยวข้าวนะ
ไป
อืมมามา
ไปบ่ฮอดก็ได้จอดกินข้าวก่อนเนาะ
เนาะ
อืม
ไปสิห้องมาท่องเหมือนคือครูเขาครูเขา
อืม
ไกลดีบ่จิตเด้อผมเคยมาเจอ
เคยบ่โอ้ยรุ่นจุข่อยกับบ่ต้าบ่แซน
อยู่จักสิ
ขี่รถจักรเนาะจนมันเป็นง่ายทางนี้
หาที่อยู่จักกะมันก็เขา จะเมื่อยอีกแบบนึงแต่ว่าก็ไวเลย
มา ไว้
มันจะไวกูกันคันทางมาที่ไหนโอ้ยก็เดี๋ยวเอาออกไปก็เดี๋ยวรั่วทั่วไปเลย
แม่นแม่
เคยมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะเคยมาอยู่ ช่วงเฮ็ด YouTube ช่วงปีแรกเลยเนาะแม่นบ่ พากันบุกตัวน่ะแม่นบ่
แม่น
อืมถือว่าโอ้ คนลำบากหลายพี่น้องเนาะเข้าไปทางในอีกนะ อืม แต่ว่าบ่ได้ขึ้นมาทางนี้นี่ก็เฮิงเติบนะ อืมก็เลยว่าสิไปเบิ่ง
นี่เขาฮอดเขตเมืองชนบ่
ฮอดได้ได
ฮะ
ฮอดแล้ว
ลงทุนได้
อืม
ชนบุรีแล้วนี่
ของมันช่วยอยู่เลยเมืองชนบ่
มัน มึงโบราณไซบ่
แม่นบ่ อืม
ยังบ่แม่นเนาะ
อ่าโบราณไซ
ยับเข้ามาพี่เนาะ
ไซไซ
มานำกันเนาะอ่ามาทางเดียวกัน ช่วยกันเติมน้ำมันพี่น้องเอ้ยเนาะ
เอออะไรเนาะ
นะ
อะไรวะ
มาช่วย ช่วยใช่บ่ใช่มันเติมคนเดียวโดดโอ้ยว่าเฮ็ดจังไดเด้นี่ว่ะ
บ่ไงวันนี้
ดูเนาะ
มาอืม
จะบ่ไงกระเป๋าประเทศเนาะไปเบ่
อืม
ไงเหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแล้ว
เริ่มแปลเนาะ
จะกี่วันไปที่ไหน
เนาะโอ้ของบ่จิตนี่เนาะ
งานมาจี้แล้วจงอ่ะ
น้องกุ้งยังขายหมูนะ
ง่ายมองนะนี่
ยังขายหมูนะเบิ่ง
ใช่มือ เจ้าลงกระเป๋าไปชักเลย
เนาะ
มันก่อนจักดิ
เออเจ้าเอากระเป๋าไปพายชักเลย
นานแล้ว
อ่าเนาะโอ้
เราก็ต้องให้ดีวะ
ย โอ้แล้วก็จักโทรศัพท์พี่น้องเอ้ยเนาะอืม
เออมันก็เป็นไปแล้วเมียก็ไม่เอาเลย แล้วก็ก็ก็อย่างเงินมันเจ้าว่าใหญ่ก็
อืมเนาะแต่ก็บ่เชนคือว่าโอ้ยจะดอกจะดอกพี่น้องเอ้ยนี่เปลี่ยนไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปหลาย เปลี่ยนไปหลาย
อยากไปกันแล้ววันเนาะ
ว่าสิบ่ให้ประท้วงพี่น้องเอ้ย ช่วยกันเด้อช่วยกันเด้อเพิ่นว่า
ลงขันลงขันดิ
อ่า อืมเออก็เลยไปทางเดียวกันมาทางเดียวกันก็เลยเอามันจังประหยัดค่าใช้จ่ายในเรื่อง อ่าน้ำมันน้ำมันอ่าในอยู่ในกินก็เลยเอา ก็ ไปก็บ่หิวนอนอีกนะพี่น้องบ่เหงานอนอีกนะ
เสีย เขากับ เรื่องเดียวกันอยู่เนาะไม่มีอย่างกันว่า
แม่น
นั่นก็เอามาอะไรขั้นกับเปลือกมันอะไรขั้นเนาะ
แม่
นอกจากว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นมอบงานให้แหละเออเจ้าแก่อะไรอันนี้เนาะ
แก่เครื่องลายเนาะ
มา
อืมอยู่อะไรเนี่ย
แม่
ช่วง ช่วงงานไปนำกันกับเจอกันคือเก่าพี่น้องเอ้ยแต่ว่าช่วง งานคนละบ่อนก็แยกย้ายคือ เอฟ ซี เพิ่นเห็นนั่นแหละว่าคือบ่เห็นไปนำกันว่า ก็เป็นนี่แหละ
มาหาเกี่ยวกันได้สิ
อืม
แต่ว่าเขาต่างคนต่าง ไปงาน
แม่
พองานงานเพื่อนก็อยู่ทางนึงไป
แม่
งานเขาก็อยู่ทางนึงไป
แม่
สมมติว่าเขาจะพาพวกนี้ไปว่าเขาก็อยากไปงานเขาอีกคือเราไป
เคยอยู่พี่น้อง
เคยต้องไป
นอกจากว่าทางงานอยู่ทางเดียวกัน
แม่
มันยังเสียไม่ได้อีกเนาะ
เออ มือพาผู้นึงไปงานผู้นึงแล้วบัดเพื่อจะเข้ามางานผู้นึงบัดทำไป
ใช่ใช่อะไร
อืมบ่ไร มันเป็นอย่างนั้นพี่น้อง
เขาจะเจ้าว่า เข้าไปกันแบบนี้พี่น้องมันยัง อ่าจึงเห็นกันแน่พี่น้องเลยเนาะ
นี่นะ ถ้าเป็นไปที่นั่นต่างคนต่างมีงานไปเลย
<laughs>
ต่างคน ต่างมีงานกันเลยไปทำกันได้
อืม อ่าเบิ้งจะเนาะว่าสิเป็นยังไงแม่นแม่นถูกต้อง
เอ้าทำไมอะไรแบบเขา
ครับเนาะแซ่บไหมกินข้าวปลาพี่น้องเลยเนาะ
หักอยู่
นี่เขาเข้าไปพูดนะกลับออกมาอีกบ่
กลับมาข้างเราเลย
อืม
ครั้งแรกบ่
ทางแรกไปบ่จิได้
ครั้งแรกยังก่อน
หักกระเครื่อง
ครั้งแรกคือกันสิ
นี่กัน
หักกระเครื่องมาเวียน
หาเรื่อง
นี่เครื่องเรื่องบัดนี่
อืม
ไปก็เคยเห็นในโทรศัพท์นะมันอยู่ตัวจริงนะบัด
อืม
บ่เคยเบิ่งเราทำโอเคไปลองมาฮอดแล้วเนาะว่ะ
เนาะ
ทำไมกันได้
มาตัวจริงรถแม่งเนาะ แค่ลงมือจริงเนาะ
เออ
ลงสนามจริงนะ
เรื่องงามจริง
เนี่ยก็เห็นก็ได้ยินนะว่าเมื่อนั้นว่า คิดว่าเมื่อเมื่อห้างแจ้งกอกปึ๊บ นั่นแล้วว่าเมื่อห้างแจ้งกอกแล้วรัดมาพี่
อืมเอาสอบพี่ก่อนพี่
อืม
อืม
อ่า
อืม
เอาจะว่าพร้อมเนี่ย
ตอนนั้นเว้าแต่ว่ายังอยู่พุ่นนะ
แม่ได้บ่พอได้
แมน
บ่แม่น
รถทีนี่ได้
เป็นไหมนี่
อืม
เห็นนะตุ้ยบ่
จะไม่ได้เสียงเขาอยู่แล้วเนาะ นอนอยู่
กินข้าวลงไปมันแห้งจะจ่อยพี่น้องเพิ่น อืม
เอาเนาะจำเป็นสิว่าเนาะ
มันสิพาเฮ็ด
ให้เฮ็ดบ่อย่างทุกอย่างมันบากไปก็เฮ็ด อืมปะไว้
อืม
ได้นานนี่เนาะ
อืม มามาไว้ ต้องเลยเฮ็ดน่ะล่ะ
กินไหมโอ้กินแต่เฮิงก็ได้เนาะ
อืม
ไปได้ก่อนกันไปเลยเครียดเครียดว่าจิต
มากินแล้ว
อืม
เยอะเนาะ
เลยพี่น้องเอายับเข้ายับเข้าจิตเลย
งับเขาแล้วบัดนี้เนาะอืม มาหยอกกันที่เราพี่น้องเนาะ คำบ่แม่นคำบ่ฮักแพงบ่เว้าแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย
ว่าว่าอะไรเนาะ ว่าอะไรเนาะ
อืม
บ่เสียเครียดได้บ่
อืมเยอะแล้ว
ก็สิเว้านี่แหละให้บ่เช่นออกเลยบ่
ให้บ่จิตถือไว้อันฝามัน
อืม
แต่ว่าอยากได้รถไง
อืมเนาะ
บ่แสนคือว่าเบิดเขตได้บอกบ่แสน
ยังอยู่ยัง
เห็นไหม
ส่งไปด้วย
คือหาส่งได้เรื่อยแต่ว่าตัวที่เฮารุ่นไปก่อนเนี่ยมันก็บ่ได้นะ
ไปล้างมือก่อน
อืม
ว่ามันมันที่รอบมันอย่างนี้เอาง่ายก็สะสมไว้แต่แต่ที่มันทำไปก็ผ่านไปสินะเฮาก็เฮาก็ต้องได้ ได้ส่งมาอีก
อืม
ในรอบในรอบต่อไปอีกนะ
มีหมูได้บ่แสน
หมูป่าบ่
ไอ้บ่อิ่มก็มาเอาอีก
อืม
หมูป่าบ่
นี่ห้อยหมูป่า
จะได้อย่างง่าย
น้ำมันมัน
กินป่ะ
ใกล้บ้านคนบ่แสนนี่กะ
กินบ่
เงินมีแต่ให้ตรงหน้าเฉย
เออเออ
หืม
กินกินไหม
บ่พอเลย พอไปที่ได้เราได้ชีปิ้งเนาะ
เนาะเอาเบิดดีสิปิ้ง
นี่บุกผู้บริหารได้เลยเด้อ อะไรผู้บริหารได้เลย
เออ ให้เจียวให้ใจ
แสนแสนสิบพัน
มากันไม่จะบอล ตั้งมือว่า
เอา
ว่าจะดีกว่าแสนสิบพันบ่
เอาอย่ามาหารกันสิ
หารกันไหมว่าจะดี
หาได้หาได้ เอาพูดอะไร
เอา
เขียนชิป
แสนเท่าไหร่
เดี๋ยวสิบ
แสนสิบผู้ผู้ยาพัน คนละ
สามที่จองกับ
เขาไม่เตือนมาแล้วนะ
อืม
เขาคิดได้บ่เขาคิดได้บ่ไว้นี่
สามที่สิบสอง อันนี้สิบสองที่เพียรบ่
หารกันพี่น้องเอ้ย
ไป
ยังบ่มีสัญญาณอยู่เนาะ
มันจึงแซ่บ
มาแถวนี้ยังบ่มีสัญญาณอยู่
ยังอยู่เลยยังมีข้าวหอมไปทุกชมบุ
ไม่
อืม
สองแผล
เห็นนี่ มาทำกันหานกันกินน้ำกันไปยังไงเนาะ
เบ้อมันจังโอเค
จะง่วนนะ
อืม
ง่วนได้หลายคน
ไม่ได้กินแซ่บป่ะ
กินเชี่ยอีก
ต้องมันกินไม่แซ่บไปเนาะ
อืม
แม่นป่ะ
ทำมากินผู้เดียวงอมๆเลยไม่ใช่อะไรเมื่อกี้เลย
แน่นอน เนาะ
แม่นบ่เฮ้ย คนละเจ็ดพันห้าร้อย
อ่า หาแค่เจ็ดพันกับพ่อ
ห้าร้อยบ่เอาบ่
เออบ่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 
อืม
หาอะไรกับหากันอีกวะ
บ่แล้ว อันนี้ผม
เจ็ดพันพี่น้องเอ้ย
เจ็ดพัน อาจจะหาได้นะ
ถ้าหาถ้าหาได้ หาได้
บ่มันกี่โกงกันได้ไปเนาะ
โอ้โกงไงบันนากัน
อายุนี่
บันนา
เช้าหานี่เช้าหกเช้าเจ็ดนี่ถึงนี่
จะวันนับไปได้จักเปอร์เซ็นต์
บ่แล้วมันอยู่ในถุงนี่เนาะ
มันจะมีบ่แสนโอ้
ทีนี้มันก็ติ
อิ่มกันเด้อเนาะกินอิ่มกันว้ายเนาะ
มันมีให้ว่าจะที่สามสิบด้วยนะ
อ่ามันแล้วอีกวะได้กับไรอีกนี่เนาะ ได้กับไรอีก
ได้ ได้ต้นนี่เนาะ
เจ้าห้า เจ้าหกเจ้าเจ็ดเป๊ะได้บ่จิตบ่มีเรือเอาหอยเจ้าสองเนาะ
อ่าเช้าเอาเช้าหายกันเลยเนี่ย
จะหาได้ว่าเวียงใจเพิ่มมาได้กี่เนี่ย
บ่อีดักนะ
อันนั้นได้กับไรสิ
เป็นไรนี่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอมื้อหน้า
พอเราก่อนนะพอแล้วช่วงไงเนี่ย
หารกันนี่แหละพี่น้องแซ่กันได้
เซ่กัน
เอา
ในความเป็นจริงนี่ก็อยากให้บ่เซียนผู้แลเลี้ยง
อันน่ะ
งูมาบ่เสีย
แบบซี่นะดีที่สุดละ แบบซี่ดีที่สุด
ดีที่สุด
ว่าอุตส่าห์ว่าไปนี่ก็ม่วนดีเลย
เลยค่อยมุ้ยค่อยแหละเนาะ
อืม
เฮ้ยเจ้าบ่ฮู้จักเงินกระเป๋าข่อย เจ้าเบิ่งกระเป๋าข่อยกับกระเป๋าเจ้านี่มันต่างกันตรงไหนนี่มันคน
เจ้าของเจ้าคดคดบ่ได้ลงนะ อ่าอ่าตึงๆว่าโอเซนเป็ดแซ่บว่า
โอ้ย
เวียงคัก
เอาไม่กันสั้นบ่
โอ้ย
แม่เฮาน่ะ
ดึงอยู่เลย
เออ
แต่ว่าได้ดิ
หาที่บ่กล้าถิ่มนะ
บ่กล้าเด้เอาไปรับเขาไปกินนี่เนาะจิบ่กล้า
เห็นว่ามันแบกกันมีอยู่ราคาได้หนึ่งอยู่สิ
อยู่ได้
เอาหนึ่งเลย
ขาส่งกระไทยนะ
นี่คือว่าดีเลยพี่น้องแล้วบ่แม่นว่านั่นใด ว่าไปตามความเป็นจริงแต่
ความเป็นจริงเลย
บ่แม่นว่านั่นนี่เลย
ตั้งก็มาคนละคันเลยพี่น้องมาเออเหมือนกันนี่แหละแบบพอประหยัดค่าใช้จ่ายไปอีกกัน
เมื่อขี่รถของใหญ่มีเงินมีคำมันเมื่อในด้านใด มีรถใหญ่แต่ว่ามีเงินน้ำมันเติมบัดนี้
มา
ที่เก่าที่เนาะ
เก้าพัน เงินเขาเงินเขาหาแล้วก็ซื้อรถไว้แต่บัดนี้ ที่หาเงินเงินเติมน้ำมันบัดนี้แน่นอนว่าจิต
อ๋อแม่นแม่นแม่น
ไปแต่ว่า
อืมบ่เสียงบ่เสียง
บ่เสียงเนาะ
เนาะว่าตรงไงคนที่ยังอายเพิ่นเนาะไปจ้ะ
มาเถอะว่า
ว่าตรงไรอายเพิ่น
ลงไปล้างมือก่อนเด้อเอาเข้าเข้าตื่นไหม ไปล้างมือก่อนไป
ว่าจะดีเนาะเก็บถาด เราเคยผ่าเป็น
อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะอุ้ย กินข้าวป้าข้าวดอนมานี่ก็ได้ อ่าเดินทางมาเมืองชนเนาะ อ่าตั้งจิตตั้งใจว่าสิไปเบิ่ง อ่า อาการเนาะ ของทางเอื้อยของทางน้องอเบย เราเป็นคนประสาทพี่น้องเอ้ยเนาะ ขนาดเราอยู่กับยาเราน่ะบางทีบางทีน่ะ เว้าหลังใส่ปุ๊บน่ะคือเราก็วุบนะ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอยู่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าคนแบบนี้น่ะ คนแบบนี้น่ะต้องคอยเว้าเนาะ บ่จิตก็ว่าอยู่ถ้าหากว่า เว้าปังปังปังใช่แบบนี้แล้วแห่งสิประสาทขึ้นพี่น้องเอ้ย คนประสาทแล้วแต่ว่าบ่จิตเองก็บ่กล้าอ่าฟันธงว่าเฮาไปเฮาค่อยเว้าค่อยจาไปเลยอาการของเพิ่นสิเป็นแนวใดนะเฮาบ่ว่า มีแต่ว่าจากที่เบิ่งนี่สิลองเว้าค่อยๆลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิ อ่าไล่ผลบ่เนาะ อืม ไปเบิ่งอาการก่อนว่ามันเป็นจังไดเนาะอ่าก็ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเนาะอ่าป้ากับลุงในหลายๆอ่าในความเป็นจริงก็เราก็ น่าสงสาร น่าสงสารในเรื่อง ลูกเต้าเราแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี เพิ่นก็คือสิฮู้เนาะอ่าทั้งป้ากับลุงเนาะ ป้ากับลุงเราก็ สงสารสง อ่าสงสารคนน้อยเนาะ สงสารคนน้อยคือกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิฝากเงินมาชดช่วย อ่านะพี่น้องเอ้ย ให้ไปได้บ่
ไปเลยนะ
ไปสิไปเนาะ
นี่เด่นดิ
อืม เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยไปซะเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือเว้าเด้อผมเป็นพี่น้องเด้อทางบ่จิตเองก็คือสิได้ขอตัวจบคลิปก่อน ก็
จิตเดี๋ยวรุ่นบ่
ฮะ
มีหยัง
ดูนิ่มร้อยนะ
รุ่นหายร้อย
เฮ้ยเนาะ อืมก่อนที่ออกเดินทางได้บ่ซั่นได้ ก่อนที่ออกเดินทาง
มันเจ้ามีโชคก็ดู
กุ๊กมะขามป้อมมันนี่พี่น้องเอ้ย
ว่าว่ามีโชคเกินแล้ว
อืม ได้บ่
สามร้อย
ฮะ
เปิดแล้ว
ขึ้นไหม
กินนะ
ใส่มือก่อนอืม
มันอยู่เลย
เสียบ่ เนาะ ไปซั่นพี่น้องเอ้ยจังใดก็คือว่าเด้อเป็นกำลังใจให้บ่จิตและก็ทั้งอ่าทีมงานนี่เด้อเนาะอ่า ก็คือเก่าเช่นเคยพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิตั้งจิตตั้งใจ อ่าสิไปเบิ่ง คักๆเนาะอ่าเป็นแนวใดก็ได้ อ่าก็มีหลายคนที่ว่าโอ้สงสารน้องอเวยน้ำแน่ เดี๋ยวสิไปถามคักๆกับทางผัวเพิ่นเนาะ อันนี้ก็ บ่จิตเองก็เดี๋ยวสิไปชี้แจงเนาะให้กับ เอฟ ซี เพิ่นได้ผู้นำเนาะอ่าสาเหตุหลักๆเลย มันเป็นแนวใดว่าซั่นที่มาที่ไปก่อนสิไปหาน้องอเบยเนาะพี่น้องเอ้ย ก่อนสิเอื้อยเพิ่นสิไปหาน้องอเบยให้นะ อืม คือความเป็นจริงเฮาก็อยากชดช่วยเพิ่นในเรื่องเออไปหาแพทย์หาหมอหั่นแหละแต่ว่าเฮาก็บ่จักว่าเพิ่น อ่าเป็นแนวนั้นเนาะ อ่า
ไปบ่จิต
ไปสไปไปเลยบ่
ไป อะไรก็เจ้าจะได้เห็นมื้อนี้แหละ
อ่า
เห็นแน่เจ้าเนาะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ข่อยนี่ยังบ่เห็นเนาะ
อึบอ่า
นี่นะ
อึบฮะ
คนละครึ่ง
คนละครึ่งเอ็มร้อยก็ยังปั่นกันได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาตัว อืม
อันคนเครื่องบ่
อืมเอาขอบใจได้หลาย
ได้ได้จากรูปน้ำข่อยกระรุดนี่ ไปใช้น้ำแข็งนะ
<laughs> เอาอืมเดี๋ยวบ่เป็นหยังเนาะโอเค
เจ้าใช้น้ำแข็งเจ้าบ่
โดยอ่ะพี่น้องเอ้ยสบายดีสบายดี